อุ้ย30เลยอุ้ยตาสุดท้าย โอ้โห โอ้โห สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะ ที่ช่องปั้นได้เดี๋ยวแจก กลับกันมาอีกครั้งนะครับเพื่อนๆก็ยังคอนเซปต์เดิมนะ เดี๋ยวมีงบมาเล่นโชว์เพื่อนๆ 1,000 บาทนะ ส่วนวันนี้นี่ผมจะมาเล่นเกมอะไร นี่เพื่อน PG เกมใหม่มาอีกแล้ว นี่ชื่อเกม การ์เดียนออฟไอช์แอนไฟเออร์ นี่ หน้าตาประมาณนี้ครับก่อนอื่นเราไปดูตารางการจ่ายเงินรางวัลกันนะเพื่อนๆนะ นี่สัญลักษณ์วินนะครับ แทนทุกอย่าง แล้วก็สัญลักษณ์ free spin เพื่อน ก็ราคานี้เลยครับ ต้องเชื่อมติดกันนะเพื่อนๆ3อันนะครับเพื่อนๆ เรียงจากซ้ายนะครับ มาขวาเพื่อน โอเค ชนะด้วยกัน576วิธีนะ แล้วก็ bet ขั้นต่ำอยู่ที่400 บาทต่อการกด1ครั้งนะครับเพื่อนๆ เรางบน้อยเนี่ยลุยเท่านี้กันไปเสียเวลา เอาเลยบ้างเอาเลยบ้างเอ้ย เอาแต่เริ่มเลยว่าเนี่ยเอ้า มันล้อหลอกเราเพื่อนมาถึงก็ ล้อหลอกซะแล้วโอ้โถนึกว่าเอาเลยนะอุ้ย เอาโอ้ไม่มีตัวไอ้เนี่ยเชื่อมมาติดกันนะ อุ้ย โอ้โหหีบสมบัติ แต่มันเราต้องเรียงจากซ้ายนั่นเพื่อนเรียงจากซ้ายมาขวานะ เนี่ยอย่างเนี้ยนะครับเรียงอย่างเงี้ยเรียงอย่างเงี้ย แต่มันอ้าวโห เอ้าคูณ2อ๋อที่ตัววินมาจะคูณ2ให้นะเพื่อนนะ โอ้โหดูเลย เอา ยังไงล่ะครับ เอ้า มาโอ้โหมาให้ลุ้นทีเดียวเอง free spin โอ้โห อะไรอ่ะ โอ้โห อุ้ย จะหายไปเลยอ่ะ free spin ไม่เอาดิไม่เอาดิอย่าล้อหลอกกันครับ โอ้โห เอามา ยังไงครับโอ้ย ถังอะไรเนี่ยถังเงินเต็มเลยขู่ขาดอันเดียวเพื่อน โอ้ไม่นั้นเนี่ยเดี๋ยวลั่นเดี๋ยวลั่น โอ้โห ว้าย พาผม โอ้โหเริ่มไหลอีกแล้วเพื่อน แต่วันเลยปะเนี่ย เอ้าหีบสมบัติโอ้โหไม่มีตัววินมา เสียดายเสียดายฮะ เอ้าโอ้โหวินเต็มกระดานเลย อ๋อแต่มันก็แค่คูณ2เพื่อนแต่วินมันมาเยอะแล้วกันโอ้โหเกือบไปแล้ว โอ้โห วิ่เกือบได้หีบสมบัติอ่ะ อ้าวแต่ตอนเนี้ย free spin เราหายไปเลยเพื่อน <laughs> มัน มาตาแรกแล้วมันก็หายไปเลยดูดิ โอ้โห ผมไม่เริ่มแบบ เอ้า เฮ้ย หายไปไหนเนี่ย อะไรเนี่ย ทำไมทำอย่างนี้กับผมอ่ะ อุ้ย ให้เกือกมาโอ้โห2 24 บาท โอ้โห แต่มันหายไปเลยนะเพื่อนนะ ดูเลย แบบออโต้นะเพื่อนนะนี่แบบตัวนี้เนี่ยผมก็เริ่มขี้เกียจกดแล้วเนี่ยให้กดเองเนี่ย ก็แล้วกี่ตาก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับไปผมเอาเลย50 ตาเนี่ยมา free spin หายไปเลยเพื่อนๆอะไรอ่ะ โอ้โห อุ้ย โอ้โห ไหลเป็นน้ำตกเลยอะไรเนี่ย โอ้โหเกือบได้หีบสมบัติ ไอ้ยา เอ้ามาปะครับมาไหม free spin free spin โอ้ยอีกแถวนึงอีกแถวนึง free spin free spin โอ้ มันล้อหลอกเราอีกแล้ว ไหน free spin ยังไงครับเนี่ย หายไปเลย อย่าทำอย่างนี้กับผมดิ เข้ามาให้เพื่อนๆดูหน่อย โอ้โห ไอ้ยามัน นี่ หายไปอีกแล้วเพื่อนๆ free spin ไม่มีหล่นให้เราดูเลยอ่ะโอ้โหดูดิ อะไรเนี่ย เหลือจะเชื่อเพื่อนๆเอ้ย มาเดียวเอ้าโอ้ยก็เกิดมาเอาหวังดีครับมา โอ้โห เงียบเลย อุ้ย โอ้โห เอ้ามาไหมมาไหม free spin free spin เอ้ยมาแล้วเพื่อนๆโอ้โห ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังเอ้า เพิ่มขึ้นการชนะการหมุนฟรีเสียรางวัลเกินรางวัลทั้งสองเวลาคูณ5ชนะคูณ10เอ้า มาสิครับอุ้ยเป็นไงเป็นไง มา10ตาเพื่อนมาดู1เอาโห2โอ้โห3แห้งแล้วครับ4เอา โอ้ย5โอ้โหตะวิน6โอ้โหใส่จะเงียบเพื่อนๆ7ปึ๊บ โอ้โหใส่จะแห้งแล้วครับเนี่ย8แล้ว โอ้โห ตาที่9อุ้ย30เลยอุ้ยตาสุดท้าย โอ้โห โอ้โหมันไม่ลั่นเลยเพื่อนๆมัน ไม่ลั่นให้ผมเลยอ่ะโอ้โห ผมมัวโหกดนี่เลย ไป กดเองเลยนี่เพิ่มเบ็ดไปหนักไป มั้ง โอ้โหไม่ลั่นเลยเข้า free spin แล้วแต่เดินเลย มันแบบติดติดขัดขัดนิดเดียวอ่ะโอ้โห เสียดายเพื่อน โอ้โห อะไรนะขยับ bet แล้วนะครับแต่มันก็ยังไม่มีวี่แววมาอีกสักรอบสิครับได้ไหมแบบขอมาอีกสักรอบได้ไหม เอามาไหมครับมาไหม free spin ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โห free spin free spin free spin อุ้ยไอ้ยังเหลือ2ช่องมา free spin free spin ยังไงยังไงยังไงนาทีนี้นาทีนี้ป่าหังนาทีนี้ เรียบร้อยเลยครับแห้วอีกแล้วนะครับ ปึ๊บ ปลาผมแห้งแล้ว ดูเลยครับเพื่อนๆโอ้โห จังหวะผมมันจังหวะมันไม่ได้หรือยังไง นี่สีเขียวแถวยาวเลยเมื่อกี้ขาดไปช่อง โอ้โห โตมันเฉียดอีกแล้วเพื่อนเมื่อกี้ เอาอุ้ยวิน free spin ได้ไหมครับเนี่ยโอ้ย จะแห้งอีกแล้วเหรอครับนะอุ้ย มา2อันท้ายอ่ะโอ้ย อีตอนให้มาไม่มานะแหม โอ้โห โอ้โห เอา ดูเลยสงสัยจะ เกลือล่ะครับเพื่อนๆ EP นี้หรือเปล่า โอ้โห อีก7ตาเพื่อนดูซิ7ตานี้เป็นไงไป อ๋อ หายาเลย5ตาแล้ว โอ้โหมัน แห้งไปปะครับเนี่ย อุ้ย อะไรอ่ะ ไม่เอาเลย free spin ขอ free spin ได้ไหม โอ้ยตาสุดท้ายเพื่อน โอ้โหเรียบร้อยเลย โอ้โห นี่จังหวะผมไม่ได้วันนี้จังหวะไม่ดีเลยเพื่อนๆนะ โอ้โหแต่ก็เข้า free spin ให้เพื่อนๆเห็นแล้วนะว่ามันเป็นยังไงแต่พอเข้าไปมันก็อยู่ที่ จังหวะของเพื่อนนะครับของผมเนี่ยเมื่อกี้จังหวะผมไม่ดีมันก็เลยแบบเห็นไหม คือมันก็หล่นอยู่นะไอตอนเข้า free spin แต่มันแบบหล่นตัว bet น้อยไงเพื่อนๆมันเลยไม่เข้านะก็เอาเป็นว่า EP นี้ผมก็พอแค่นี้ดีกว่านะ <laughs> เพราะว่า ผมเกลี้ยงเลยเนี่ยอย่างที่เพื่อนเห็นนะครับ ส่วน EP หน้าผมไปเล่นเกมอะไรเนี่ยก็คอยติดตามผมได้นะ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับหรือถ้าเพื่อนๆคนไหน อยากคุยอะไรกับผม ก็แอดไลน์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนที่ช่องปั้นได้เดี๋ยวแจก สวัสดีครับ